ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ห้องเรียนคุณภาพ ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะไหล ได้รับความอนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่จากนายจักริดงานดี กำนันตำบลกะไหล เพื่อเป็นศูนย์กลางในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะไหล มีพื้นที่รับผิดชอบ จำนวน สิบสอง หมู่บ้าน จำนวนประชากรทั้งสิ้น สองพันสองร้อยเจ็ด คน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะไหล อยู่ภายใต้การบริหารงานโดย นายวรเชษฐ์ บุญประกอบ ครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอตะกั่วทุ่ง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตะกั่วทุ่ง บุคลากรศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะไหล ประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวสุวรรณีแสงแก้ว ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สอง นางสาวรัตนาพรสิทธิการ ครูกศน.ตำบล ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะไหล นโยบายการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล สู่ห้องเรียนคุณภาพ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ Good Teacher ครูกศน.ตำบลกะไหล มีการพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ มีการสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลในการจัดการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีฐานข้อมูลในระบบที่ครบถ้วน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะไหล จัดให้มีการเรียนการสอนอยู่เป็นประจำ มีนักศึกษาในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบสี่ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สิบแปด คน รวมนักศึกษาทั้งหมด สี่สิบสอง คน มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ และมีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดเก้า ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อเฟื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะไหล ได้รับความอนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่ร่วมกับชุมชน โดยใช้อาคารอิงอาราม ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ บ้านตก ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา มีอาคารเป็นสัดส่วน มีการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ มีบรรยากาศที่เอื้อเฟื้อต่อการเรียนรู้ มีการคมนาคมที่สะดวกในการให้บริการทางการศึกษาและการเรียนรู้ มีความสวยงามและปลอดภัยสำหรับผู้เข้ารับบริการ มีห้องเรียนที่ทันสมัย มีสื่อเทคโนโลยี สื่อออนไลน์ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ ฟรี ซึ่งเหมาะแก่การสืบค้นข้อมูลและการหาความรู้ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะไหล จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน การเรียนรู้กลุ่มวิชาชีพ เช่น การจัดการเรียนรู้รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง อาทิเช่น หลักสูตรการทำน้ำพริก หลักสูตรการทำยาหม่องสมุนไพร หลักสูตรการทำเข็มกลัดจากเศษผ้า นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน พัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะชีวิตของประชาชนในชุมชน ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะไหล มีภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่าย ระดับพื้นที่ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคประชาสังคม อาทิเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลกะไหล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล วัด มัสยิด ผู้นำชุมชน ร่วมวางแผน จัดกิจกรรม ดำเนินการจัดการเรียนรู้ มีอาสาสมัครกศน.ตำบล และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ของชุมชนได้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพในทุกๆด้าน ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะไหล ได้จัดทำศูนย์รวมองค์ความรู้ รวมสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ และสามารถนำไปใช้ได้จริง ในรูปแบบกลุ่มไลน์ เพื่อเพิ่มช่องทางการเข้าถึงข้อมูล ให้กับนักเรียนนักศึกษาในทุกระดับ เนื่องจากข้อจำกัดและเวลาในการเรียนรู้ที่แตกต่างกันของนักศึกษาแต่ละบุคคล ให้นักศึกษาทุกคนสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ สื่อการเรียนการสอนได้อย่างทั่วถึง สามารถเรียนรู้ได้จากทุกที่ ทุกเวลา อย่างเท่าเทียมกัน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะไหล ขอจบการนำเสนอข้อมูลในการประเมินห้องเรียนคุณภาพไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ